สวัสดีค่ะ หนุงจะมาสอนท่าดิบ
ท่าดิบ ฮำฮอนอาลัยฮัก
ตามเพลงฮำฮอนอาลัยฮักนะคะ มีทั้งหมดเก้าแปดแล้วก็มีท่าจบถึงท่านะคะ ท่าที่หนึ่งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ด้านหลังนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ท่าที่สองค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ด้านหลังนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ท่าที่สามค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ด้านหลังค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ท่าที่สี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ด้านหลังนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ท่าที่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ด้านหลังค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ท่าที่หกค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ด้านหลังนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ท่าที่เจ็ดค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ท่าที่แปดค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ด้านหลังค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ท่าที่เก้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ถอยหลังนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ต่อไปท่าจบนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ยกขาขวาขึ้นมานะคะ หนึ่ง ด้านหลังนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มีทั้งหมดเท่านี้ค่ะ ไปฝึกกันดูนะคะ ไม่ยากค่ะ ก็รำตามคนข้างหน้านะคะ ให้ทราบแค่ว่าท่าไหนทำยังไงนะคะ แล้วก็ฟังจังหวะเพลง ฟังทำนองเพลงนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ไว้เจอกันนะคะ